สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Imagine นะคะ ใน The Sims สี่ วันนี้เราก็มาอยู่กับน้องจิวจี๊ดใน อี พี ที่ สิบสาม นะคะ ก็จาก อี พี ที่แล้วเนี่ย ที่เราแต่งสวนเนี่ย เราก็เข้ามาแต่งใหม่เนาะ เพื่อที่จะได้ให้ความสวยงามมากขึ้น จากครั้งที่แล้วนะคะ เราทำปณิธานสำเร็จไปแล้วนั่นก็คือ เอ่อ ออกเดทสองครั้งใช่ไหม ต่อไปอันนี้ก็แต่งงานกับเพื่อนซี้ตลอดกาล ถ้าเราจะขอผู้ชายแต่งงานก่อนจะเป็นอะไรไหมอ่ะ ในฤดูร้อนด้วย ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ่ะ เดี๋ยวให้น้องเข้านอนนะคะ แล้วก็ให้น้องขอโซโลมอนแต่งงานดีกว่า นี่เห็นไหมเราทำระเบียงมาใหม่ด้วยนะคะ เพื่อให้น้องเออมานั่งชมสวนของตัวเองอย่างเงี้ย แล้วก็ดอกกุหลาบที่น้องปลูกเอาไว้ ส่วนบ่อน้ำก็ยังเหมือนเดิมค่ะ มีน้องจระเข้ น้องตะมุตะมินะคะ เราได้ชื่อแล้ว เพราะว่าทุกคลิปก็เรียกมาน้องตะมุตะมิ ส่วนต้นเงินของเรายังไม่โตนะ ทำไมถึงยังไม่โตอ่ะ ต้องวิจัยแล้วก็พูดคุยกับพืชไหม จำเป็นไหม เราดูทักษะก่อนว่า ทักษะทำสวนของเราเนี่ยอยู่ที่ห้าแล้วนะคะ อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้หกแล้ว อันนี้คือจากการที่เราไปเดทนะคะ แล้วได้เหรียญทองมา เป็นไงล่ะ อุ้ย ตู้เย็นเราเหม็นแล้วนะคะ เราต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เก็บกวาดอาหารที่เน่าเสีย อุ๊ย วันนี้มีตลาด เราควรไปซื้ออะไรไหม ดูก่อนนะคะ ว่าจะมีใครโทรมาชวนเราหรือเปล่านะคะ เราก็จะได้ไปเนาะ เอ้า ตื่นมากินได้เลยเหรอ โอ้ ดีเนาะ กินได้เลย อย่าลืมเก็บกวาดอาหารเน่าเสียด้วย น้องเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ ตอนนี้ วันหยุดอันยอดเยี่ยมนะคะ จากการทำวันหยุดสำคัญเสร็จสมบูรณ์ อันนี้ก็อาหารจานเด็ด นี่น่าจะหนังท้องตึงหนังตาหย่อน อุ้ย ฝนตกอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ เป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ เดี๋ยวให้ดูว่าเราแต่งอะไรเพิ่มไปบ้างนะคะ ก็แต่งต้นไม้ หรือว่าเราแต่งไปแล้วอะ เนี่ย ตรงเนี้ยมีเพิ่มระเบียงขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็เปลี่ยนตู้จดหมายนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงบ่อเนี้ยเราให้ทำให้สมจริงขึ้นก็คือเพิ่มดอกมงดอกไม้อะไรอย่างนี้เข้าไป ว่าแต่วันนี้ยังไม่เจอน้องตะมุตะมิเลยนะ แล้วก็ใส่ต้นไม้ โอเค อุ้ย ต้นเงิน โอ้ยลูก โตแล้วเหรอ อันนี้ไม่ขึ้นเหรอ อ๋อ ตอนนี้เป็นฤดูร้อนนะคะ ก็ต้องรอให้น้องไปฤดูใบไม้ผลิก่อน ใครเนี่ย ไปตลาดนัดแล้วมาดูกันว่าเราจะหาสมบัติหายากเจอบ้างหรือเปล่า จริงๆฉันหมายถึงขยะที่มีมูลค่าเลยนะ ไม่ไปนะคะ ไม่สนิทก็ไม่ไป รอให้ผู้ชายที่เราสนิทสนิทโทรมาชวน เล่นตัวไหมล่ะ เอ่อ ช่วยติดตั้งทีวีนะคะ งานช่างระดับหนึ่ง อันนี้ผสมเครื่องดื่มถ่ายภาพ ไหวพริบ เรามีไหม ตกปลา อุ๊ย เรามีตกปลาอยู่นะ หรือเอาอันนี้ก่อน อาสาสมัครทำความสะอาดชายหาด ก็ดีนะ โอ้ย ตามหากูรูเรื่องความรักนะคะ แล้วก็เดินเตะไปในถ้ำ อุ๊ย อันนี้ได้เงินเยอะ ไปอันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ต่อเลย ดีไหม หรือว่าอันนี้ก่อน อันนี้ก่อนดีกว่า เอ่อ ถ้ำของนักเดินเตะนะคะ เดินเตะเข้าไปในถ้ำแล้วค้นหาสมบัติให้ตัวคุณเอง สมบัติที่คุณพบก็จะเป็นสมบัติที่คุณได้รับด้วย เพียงแค่แยกสมบัติที่เป็นที่ต้องการของฉันออก มิฉะนั้นคุณจะได้พบกับผลร้ายที่ตามมา ถ้าคุณเจอแล้วให้ส่งมาให้ฉันทางจดหมายของคุณ เอ่อ ทางจดหมายขอบคุณมาก โอเค เอาเนี้ยแหละ <coughs> ถึงแล้วนะคะ ที่นี่ก็เป็นสุรานี อันนี้บ้านนี้ไม่มีใครอยู่ เอ่อ อุ๊ย มันมีรูปปั้นตรงนี้ด้วยหรอ ไม่เคยเห็นเลยอะ หรือว่าเราไม่เคยสังเกต เข้าไปสำรวจเลยนะคะ ดูว่าเราจะได้ของอะไรมาบ้าง ปักษาสวรรค์ อุ๊ย ปลูกได้แล้วนี่ คืออะไรก็ไม่รู้อะ แต่น่าปลูกจังเลย รูปของเรากับ เอ่อ จอร์จนะคะ ขายไปเลยค่ะ เพราะว่าเราคบกับโซโลมอนแล้ว เราไม่ควรเก็บรูปผู้ชายคนอื่นเอาไว้ ใช่ไหม อ้าว น้องหิวข้าวอีกแล้วนะคะ ให้น้องสำรวจถ้ำไปดูว่าน้องจะเจออะไรบ้าง ทุกคนคะ เราหาไม่เจอนะคะ เราสำรวจถ้ำไปประมาณสิบกว่ารอบ แต่ว่าไม่เจออะไรเลย ทำไมอ่ะ โอ้โห อดได้เงินสิคะอย่างนี้ ให้น้องมาเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เพราะน้อง เอ้า กำลังเข้าแถว ใช้ห้องน้ำ น้องกำลังต่อแถวอยู่อะ ความงดงามนะคะ จากการสำรวจถ้ำชายหาด ผลลัพธ์ที่งดงามที่สุดและหายากสุดบางชิ้นจะพบได้แค่ในความมืดเท่านั้น อื้อหือ ถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะ สิ่งดีงาม เก็บกวาดสิ่งที่มีผู้อื่นทิ้งไว้ เพื่อให้ทุกคนที่เหลือได้เพลิดเพลินกับความวิเศษของเกาะที่ควรได้ค้นพบ กำลังเข้าแถว อ๋อ งั้นไม่เป็นไรค่ะ ให้น้องกลับบ้านเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ต้นมะพร้าว ให้น้องกลับไปฉี่ที่บ้านดีกว่าเนาะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ให้น้องเข้าห้องน้ำ ทำไมที่นี่มันยังสว่างอยู่เลยเนาะ อ่ะ โอเค น้องปวดฉี่ แล้วก็หิว อ่ะ มีอะไรกินบ้าง เดี๋ยวขอดูหน่อย เหลือแต่บราวนี่สูตรผสมนะคะ ที่ทำโดยเราเอง ทำไมไม่มีหนุ่มหล่อๆมาโทรชวนน้องไปเลยอ่ะ อุ๊ย ต้องกำจัดวัชพืช แล้วค่อยนอนนะคะ แต่น้องยังไม่ได้ง่วงมากอ่ะ น้องต้องการการอาบน้ำ เดี๋ยวขอไปทำสวนก่อนนิดหน่อย งำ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  บ้านใครฝนตกมั้งคะเนี่ย ฝนตกยาวมากเลยนะคะ เมื่อประมาณสองวันก่อนเมื่อวานวันที่ยี่สิบสี่มั้งคะ ฝนตกคือไปจังหวัดกาญมาแล้วก็ตั้งแต่กาญอะมาถึงกรุงเทพอะฝนตกไม่หยุดเลยค่ะ จนน้ำท่วม คิดดู ก็เดี๋ยวให้น้องมาล้างจานด้วยนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ โอ้โห ยังหิวอยู่อีกอะ ให้น้องทำกับข้าวต่อดีกว่า ให้น้องทำอะไรกินแบบว่า ทำอาหาร แกงกะหรี่ไหม ผงกะหรี่หาซื้อได้ที่ไหนอะ หญ้าฝรั่ง หาซื้อได้จากไหนอะ เอาเป็นเบอร์เกอร์ไหม ช็อกโกแลตเค้ก ให้น้องทำ โอ้โห ไม่มีปลาด้วย มะเขือเทศก็ไม่มี อืม อ่ะ ล้างจาน แล้วก็ไปทำอาหารต่อ ไอ้นั่นมันขายได้เท่าไหร่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม้เลื้อยอะ บ้านแสนรักนะคะ ดูน้องทำอาหารไป น้องเอาแอปเปิลมาจากไหน อุ๊ย หั่นแตงโมเป็นลูกเลยอะ โอเค หั่นแล้วหั่นอีก แล้วก็คลุกๆรวมกันนะคะ มันเหมือนเละๆอะ ผลไม้เละ อุ๊ย น้อง อย่า น้อง น้องแค่ขี้หูลงไปด้วยนะคะ น่าจะเป็นสูตรพิเศษแหละ เนาะ สูตรใครสูตรมัน อย่าบูลลี่น้อง ขี้หูบางทีก็อร่อย มั้ง ใช่ไหม ขมๆแหละ ทักษะการทำอาหารถึงระดับสามแล้วนะคะ ก็จิ๋วจิ๊ดได้รู้สูตรการทำปลานิลทอดกระทะ คุกกี้ ช็อกโกแลตชิพ และแพนเค้กแล้ว โอ้ พูดคุยเรื่องอาหารกับซิมคนอื่นได้ด้วย โอเค แล้วอันนี้ก็เก็บเข้าที่ น้องหิว เดี๋ยวให้น้องไปนอนนะคะ ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้ว ก็นอนเดี๋ยวก็เช้าดูผลงานที่มีเสน่ห์ ไม่ต้องดูค่ะ เก็บกวาด ทุกคนก็เป็นปกติ เมืองก็เป็นปกตินะคะ เราแค่อย่าไปวุ่นวายในแลบอีกก็พอ แต่จริงๆมันต้องมีไอ้นี่นะ มันต้องมีแฟนคลับส่งของขวัญมาให้เราบ้างสิ อ่ะเดี๋ยวให้น้องไปนอนก่อน โอ้ยทุกคน ดูต้นเงินของเราดิ ขายผลได้แปดพัน อุ้ย แต่ว่าเราต้องพ่นยาฆ่าแมลงก่อนนะ โอเคเดี๋ยวพ่นยาฆ่าแมลงนะคะ เอาน้องอยากอาบน้ำน้องบอกไม่ให้น้องอาบเฉยเลย ขาย อันนี้ขายได้ยัง ยังอีกเหรอ อืม โตช้านะเราเนี่ย อ่ะไม่เป็นไร เราต้องรดน้ำไหม คุยกับพืช รดน้ำพืชนี้ยังไม่ต้องการน้ำนะคะ ขายผลเงิน โอเค ได้มาแล้วนะคะ แปดพัน บาท แปดพัน ซิโมเลียน อุ๊ย ต้นข้าวมา กำจัดวัชพืชก่อนเลย ปลูกนะคะ อ่ะ น้อง อุ๊ย น้องเดินเลาะบ้านอย่างนั้นเลยเหรอ อ่ะ ปลูก ให้น้องปลูกไป มันคืออะไรอ่ะ เอ่อ บินมาแล้วนะคะ หกร้อยสิบเก้า ซิโมเลียน บ้านเรามีเครื่องปรับอากาศไหม ไม่มีเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร มาจ่ายด้วย อุ๊ย มีจดหมายให้รับ โอ้ หรือว่า ก็คือบินอันนี้แหละค่ะ เอ่อ ได้รับความร้อนมากเกินไปนะคะ น้องต้องเปลี่ยนชุด เป็นชุดหน้าร้อนนะคะ น้องถึงจะรู้สึกดีขึ้น ซื้อแอร์ให้น้องดีไหม ตอนนี้เราก็รวยแล้วอะ ว่าแต่โซโลมอนไม่มาหาเราเลยค่ะ ไม่คิดถึงเราเลยเหรอ ทอมซิมผู้ทำมองนะคะ มาดูเราตลอดเลย ไปเลยนะทอม โทรชวน วิ เราไม่ได้ชอบกับนี้ ชวนมาเที่ยวเล่นที่นี่ เก็บกวาด อ้าว ทำไมน้องไม่เปลี่ยนชุดอ่ะ น้องต้องใส่ชุดนี้ โอเค ให้น้องล้างจาน เราอยากให้สามีเรามาต่อยเขามากเลย <laughs> มาแล้ว โซโลมอน อุ๊ย โมโหใครมานะ เขากำลังพยายามทำให้ใจเย็นลงอยู่นะ อุ้ย อ๋อ ทำให้ร่าเริง จากนั้นก็ขอแต่งงาน มันคือการขอมั่นหมายนั่นแหละค่ะ รู้ไหมว่าฉันเนี่ยต่อสู้กับพระแม่พฤกษาเนี่ย เอารู้สิครับ ผมก็อยู่ด้วย <laughs> ก็กำลังขอแต่งงานกับ โอ้ยดูสิ แต่งงานกับฉันนะคะ
Oh, wait.
ผู้ชายเดินมาทิ้งขยะให้ น่ารักจังเลย พูดแล้วก็แต่งเลยสิคะ วางแผนจัดงาน อีเวนต์สังคมเหรอ ใช่ไหม วางแผนแหละ โอเค เราจะได้มีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้ว งานแต่งงานนะคะ แล้วก็แขกที่เราจะเชิญเนี่ย อุ๊ย เรารู้จักคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เชิญใครไปสักหกคนนะคะ อ่า นี่ค่ะ เทส แล้วก็เมเลดิกนะคะ นายอำเภอเทส แล้วก็คุณนายเมเลดิก ใครอีกดี ยามาดะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกคนน่าจะเป็น นิกไหม ชวนนิก หรือว่าจะชวนน้องคลาซันด้า น้องก็น่ารัก อ่ะ ชวนน้องไปดีกว่าเนาะ อ่ะ ส่วนกลางเมือง โอเค ไปเลย ถึงแล้วนะคะ แต่ว่าชุดน้องไม่แจ่มเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดน้องก่อน เรียบร้อยแล้วนะคะ จากการที่เราไปเปลี่ยนชุดน้อง อุ้ยดูความปลอมของดอกไม้ลอยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เป้าหมายของการแต่งงานนะคะ ขอบคุณ พูดขอบคุณแขกที่มาร่วมงาน อ่า ให้แขกร่วมพิธีชมพิธีการดื่มเครื่องดื่ม มีบาร์ไหมอะ มีบาร์เครื่องดื่มบาร์ อ๋อนี่ไง ก็เดี๋ยวให้แขกทุกคนมาที่นี่ให้หมดเนาะ อ้าว ไหนแขกเราไปไหนหมดอะ ถามจริง คุณแต่งตัวได้ไม่แจ่มเท่าฉันเลยนะ <laughs> ดูฉันดิ แต่งตัวจัดเต็ม นะ มีความหูกลาง มีความดอกไม้ลอย ความปลอมนะคะ โอเค มาร่วมแต่งงานเลย เราขอเขาแต่งงานเนาะ
Tomosa Quimbo Bay.
Oh,
Oh.
เอาละค่ะ หลังจากที่น้องแต่งงานนะคะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปสั่งเครื่องดื่มให้แขก แล้วก็ต้องหยิบเค้ก พูดขอบคุณแขกที่มาร่วมงานด้วย หนึ่งคน กินกันไม่รอน้องเลยอะ เราเจ๊ ไปทำงานสิคะ เจ๊ไม่ไปทำเค้กหรอ หยิบคนละหนึ่งจาน คงไม่ต้องละมั้ง อ่ะ พูดขอบคุณนายอำเภอนะคะ ซะหน่อย ตะกะตะกามใช้ได้เลยนะคะ ยามาดะ <laughs> ขอบคุณที่มาร่วมงาน ถือเครื่องดื่ม ครบทุกคนหรือยัง
Doby.
อืม น้องยังเป็นวัยรุ่นอยู่น้องดื่มไวน์ได้อยู่นะ จีบคู่มั่น คู่มั่นของฉัน อ่ะ อยู่นี่ จีบนะคะ จีบกับคู่มั่น ไม่มั่นแล้วค่ะ แต่งแล้วค่ะ ขอบคุณคุณนายที่มาร่วมงานด้วยนะคะ อ่ะ เล่นมุกลามกไปซะเลย ดูความสัมพันธ์เราดิ แบบรักกันมากอ่ะ เนื้อคู่นะคะ ซิม สองซิมที่ใจรวมเป็นหนึ่ง โอเค อ้าว เรา อ๋อ เราจีบไม่ครบสามครั้งสินะ สารภาพรัก น่าจะไม่ต้อง อ่ะ จีบอีก ต้องจีบอีกป่ะน่ะ จูบไปเลย จูบอย่างดูดดื่ม งานนี้มีหนึ่ง สอง หญิง หญิงสาม ชายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชายห้า <laughs> แล้วไหนล่ะเค้ก เจ๊ทำเค้กเสร็จหรือยังคะเจ๊ กำหมัดแล้วนะ โอ้ยทักษะไหวพริบถึงระดับสามแล้วนะคะ ดูชุดสิ เซ็กซี่ไหมล่ะ เซ็กซี่ขยี้ใจ แล้วดอกไม้ที่ลอยๆนี้ ดูคุณนายต้องมองว่า อุ๊ย เรานี่มันแจ่มจริงๆ ส่วนน้องก็เป็นวัยรุ่นที่แจ่มจริงๆ เพิ่มท็อปปิ้งงานแต่ง โอเค ให้น้องเดินไป วิจารลอย จานบิน หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่นะคะ คุยขยะได้ด้วยเหรอ อุ้ย น้อง ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ตัดเค้กนะคะ ตัดเค้กงานแต่ง ตัดหรือยัง น้อง เอา
Ooh.
เอากินอาหารครบแล้วด้วย เอาเพิ่มมานี่ใหม่นะคะ อ่ะ ตัดเค้กมันต้องตัดไปแบ่งกันไม่ใช่เหรอ
Oh.
อันนี้ไง ได้แล้ว ที่รักคะ มาแล้วค่ะ โซโลมอน เราเข้าไปวูฮู้กันในหอดูดาวดีไหมคะ อืม เขาชอบนะคะ ชอบมาก ดูสิ อ่ะ เดินเข้าไป อุ๊ย ชุดแหวกมาก เข้ามาเถอะ อืม
Oh. Ah. Fuma Clay. Gresham. Ooh.
O'Neil.
Hoo-hoo.
สละโสดแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับการสมรสครั้งครั้งใหม่ของคุณ คุณต้องการจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันเลยหรือไม่ ตกลง อุ๊ย เขามีเงินมาสองหมื่น โอเค เราก็เป็นบ้านเดียวกันแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้น้องกลับบ้านก่อน เอาวิ่ง เราก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ได้เวลาปิดคลิปแล้วค่ะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจให้จิ๋วจี๊ดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Round Cos Lena.